เกมผีเหลี่ยมๆใครจะกลัวกันเหมือนเดิมทุกคนครับ Roblox เกมเด็กน้อยขอแบบกูเห็นได้ไหมกูเห็นแบบเต็มเต็มตาได้ไหม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมโดนล่ะ ว้า เฮ้ยเอาเดี๋ยวนี้ ไอ้นี่โป โป stream ที่ช่องใจร้าวทุกวันนะครับผม อุ้ยเฮ้ยทุกคนมันมีอ๋อมันทำภาพเหมือน Doors เลยนี่ว่าเห็นปะ welcome ศูนย์ escape อ๋อเราเล่นก็คือเพื่อที่จะหนีออกจากที่นี่ใช่ไหมเราเล่นคนเดียวกูจะรอดไหมแจกฟรีชุบชีวิตหนึ่งอันพอมันบอกว่าเป็นเกม Doors ผมก็รู้สึกว่าผมอยากเล่นนะเอาพูดตรงนะเพราะว่าเกม Doors เนี่ยมันก็เป็นเกมที่ดีมากๆสำหรับผมใน Roblox แล้วอันนี้เป็นตัวที่ต่อเนื่องจาก Doors อีกมาเกมผีเหลี่ยมๆใครจะกลัวกันต่อยอดจากกระดอเฮ้ยเสียงเพลงน่ารัก โอเคกดบนหนึ่งเพื่อเปิดไฟกด E เปิดใช่ไหม ว้าว fantastic อ่านี่คือกระเป๋า backpack โอเคในที่สุดนายก็มาถึงที่นี่แล้วฉันชื่อว่าทิมเมดเออเออกูยังอ่านไม่จบมึงรีบไปไหนแล้วไอเด็กเวรดูกูไฟฟาดหน้าไม่หรอกโอเคเอาเป็นว่าเราจะต้องข้ามสะพานไปใช่ไหมแล้วก็อย่าเสียเวลาไปเลยดีกว่าโอเคครับ อ๋อเอานี่ไงทุกคนภารกิจก็คือหนีจาก Underground Town นะผมหนีจากเมืองใต้ดินก็ไม่น่ายากปะดูเด็กน้อยจังอ๋อนี่ซื้อใช่ไหม ซื้อได้ปะ โอเคผมไม่มีเงินเฮ้ยใช้ Robux แก้ปัญหาไม่ได้เหรอวะวิธีแบบผู้ใหญ่อะน้อง เจอโอ้โหกุญแจแม่งโคตรใหญ่เลย ขออนุญาตไขนะครับว้าวน่ากลัวที่สุดเลยอันนี้เราเปิดเพื่อหาเงินปะ อ๋อ ถ้ามันคล้าย Doors ก็แสดงว่าเราต้องหากุญแจจากลังนี่เองอ่ะโอเคโอเคง่ายง่ายง่ายๆสรุปนี่เกมผีเราไม่ใช่เกมกาชาหรอ แอบในลังแล้วเมื่อกี้ไอตัวละครนั้นมันมุดดินเหรอถ้าไฟกระพริบให้หาที่ซ่อนอ่าโอเคเจอละโอเคหากุญแจ ไป อ๋อ ก็แบบประตูสองประตูสามประตูสองประตูสามงี้ถูกป่ะโอเคเข้าใจละง่ายนะเหมือนเดิมทุกคนครับ Roblox เกมเด็กน้อยไฟกระพริบเหรอแล้วมันกระพริบตอนไหนวะเนี่ย เรียบร้อย ขออนุญาตเปิดนะครับเฮ้ยขึ้นไปข้างบนได้วะเอาวะเจิบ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  ขึ้นมาข้างบนเพื่อซ่อนนี่นะ โอเค เปิดเปิดแล้วประเด็นคือมันมีผีออกมาจากรังบ่ มีปะวะ มาหลอกกูทีดิเฮ้ยมึงมาหลอกกูทีเพื่อนเอาแบบกูกระโดดเลยอะ เฮ้ย potion โอเคสวยเลยเพิ่มเลือดเหรอแต่เลือดผมยังไม่ลดเลย ไปละไอ้เหี้ยกูซ่อนแล้วไอ้สัตว์กูไม่อยู่แล้ว มาแล้วมาแล้ว โอเคถ้าเราซ่อนนานเราจะโดนผีหลอก ผมก็น่าตายนะ โอเคชัดเลยอันนี้ชัดเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทุกคนมีจริงมีจริงมีจริง โอ้ยเฮ้ยผมหนีได้ว่ะเฮ้ยมันเหมือนมันเหมือนไอ้ผีแบบไอ้ผีดอยไฟกระพริบอะที่มันโผล่มาใช่ป่ะ easy โอเคเราปลดล็อกหนึ่งภารกิจแล้วภารกิจหนีผีได้อ่าเราได้กุญแจ main หลักโอเค I am independent ไม่เคยง้อใครแย่แย่แย่ The people work อ๋อมีห้องพักเฮ้ยเกมมันแบบเด็กน้อยเกินทุกคนมีจุดพักให้ด้วยโอ้โหดอเนี่ยกูพักนู่นประตูแปดสิบกูถึงได้พักอ๋อนี่เราสามารถซื้อกุญแจได้นะแบตเตอรี่มีดเหรอเก้าเก้ากะซื้อมีดเล่มเดียวมึงรวยแล้วมึงเปิดเลยนะครับ มาเลยขอผีมาพูดมาสักตัวหนึ่งเถอะ Did you hear the rat ได้ยินเสียงหนูไหม มันบอกให้ซ่อนบอกให้ซ่อนเดี๋ยวนี้มัน
เตียงฟ้าผ่า ผ่า
ผมไม่ชอบการเจอผีแบบนี้เลยครับใจไม่ฟูเลยตกใจหมดเลย หายใจไม่ทั่วท้องเลยครับพี่น้องคือมันมันโผล่มาจากไหนเราไม่เห็นไงทุกคนมันยึดมันยัดหน้าเราก่อนเลยโอเคตอนนี้เราต้องหากุญแจก่อนนะกุญแจอยู่ไหนวะทุกคนผมไม่เห็นกุญแจว่ะแล้วเราจะแล้วเราจะไปไปไปได้ไงวะเนี่ยอ๋อโอเคมันไม่ต้องมันไม่ต้องใช้กุญแจไอ้ควาย โอเคอะไรอีกอะอะไรอีกอะอะไรอีกอะอะไรเอกขอแบบกูเห็นได้ไหมกูเห็นแบบเต็มเต็มตาได้ไหมไม่ใช่ กูสู้มาดิ ไหวไหวใช่แล้วไหวไหวสัตว์ไหวไหวสบาย easy ไม่ได้ยากห้องนี้น่าจะมีของดีน่าจะมีของดีไปก่อนเว้ยเว้ยเว้ยเฮียชอปเปอร์เฮียชอปเปอร์มึงเกือบทำกูขาดใจฮัลโหล เก็บของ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  อุ้ยมีดว่ะกูมีมีดอะมึงมาดิกูแทงจริงอะมาดิกูแทงจริงนะเป็นเพื่อนกูก็แทงนะกูบอกก่อนกูซัดหมดนะไม่คือตอนเนี้ยมันมันน่ากลัวเพราะว่าเราไม่ไม่รู้เลยทุกคนคือทุกอย่างมันเงียบไปหมดเว้ยและตัวที่ตามมากับเราก็ไม่ทำอะไรเลย อุ้ยโหสวยครับ เฮ้ยผมได้เนี่ย โอเค โอ้โหสว่างกว่าอนาคตกูอีกตอนนี้เรามาถึงประตูที่ยี่สิบเอ็ดแล้วนะเขาบอกว่าช่วงยี่สิบกว่าจะเริ่มเห็น เมื่อกี้ผมโดน แมลงกัด แล้วเพื่อนเราก็เอาออกให้ ฮะ ไปละไปละไปละหนูเหรอได้ยินเสียงหนูคือให้ซ่อนหรือคุยกับเพื่อนโอเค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 มันมีกี่ประตูอะถ้ามันเหมือนดอก็แสดงว่าก็แสดงว่าต้องมีรอยป่ะตอนนี้คือผมไม่รู้สัญญาณเลยเว้ยคือเกมเกมดอเนี่ยมันยังมีบอกอยู่ว่าเฮ้ยอย่างนี้อย่างนี้กำลังจะมานะอันนี้ไม่ไม่เห็นเลยเลย โอเคประตูอย่างนี้ชัดเจน <laughs> ชัดเจน เอาเพื่อนเราโดนตึง อุ้ย อุ้ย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 เราเราเราเล่นไง แล้วมันเล่นยังไงล่ะพี่น้อง Find and place each stone เอาหินแร่ไปวางใช่ไหมแล้ววางตรงไหนอะกูช่วยเพื่อนได้ปะ ไม่ได้ด้วยโอ้ยบักคำนี่แม่งไร้ประโยชน์ตลอดการเดินทางเลยวะ ว้า อ๋อมันตาบอดมันตาบอดแต่มันจะได้ยินเสียงแสดงว่าเมื่อกี้เราเดินใช่ปะโอเคต้องคลานเพราะว่ามันจะไม่ได้ยินเราคลานโอ้เชี่ยเฮ้ยเฮ้ยเราเกิดใหม่ได้ทุกคนเราเกิดใหม่ได้เราเกิดใหม่ได้เอออ้าวไหนบอกว่ากูสามารถชุบชีวิตฟรีได้รอบนึงไงโกหกกูดีกว่าแต่ไม่เป็นไรเพราะฉันมีเงินตราลุกขึ้นมาโกโจอาคมย้อนกลับฉันไม่ตายหรอกเพราะฉันสามารถย้อนกลับมาได้ยังไงล่ะใส่นะใส่นะใส่นะ หาหินแล้ววางบนแท่นโอเคไปครับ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  มันตาบอดมันตาบอดมันไม่เห็นเราเราไม่ต้องกลัวเพราะเราคานอยู่แล้วไหนหินแล้วครับหินอยู่ไหนครับผมหาหินไม่เจอครับพี่น้อง เฮ้ยมันเดินใส่กู อุ้ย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  อันนี้อะไร ไฟเหรอ ห้องทรมานอย่างนั้นเหรอเฮียฉันที กูนึกว่ากูจะโดนเครียดแล้วเมื่อกี้กูนึกว่ากูโดนเครียดละหินมีห้าก้อนผมหาก้อนหนึ่งยังไม่เจอเลยครับ โอ้นี่ โหใครจะเห็นว่ากูถามจริง โอ้โหเชี่ยก้อนหินแม่งอย่างเล็กอ๋อหินมีเวลาถ้าเราหาก้อนหนึ่งไปวางก้อนใหม่ก็จะค่อยเกิดขึ้นมา โอเค หวานเจี๊ยบ ฮะ หินไม่ได้วางตรงนี้ฮะ ฮะไม่ใช่หินที่ต้องวางว่าจะ เอาไม่ใช่อีกชีพหายแล้วมึงเอ้ยมันไม่ใช่หินนี้ทุกคนมันไม่ใช่หินนี้เพราะมันมีสัญลักษณ์ใช่ป่ะเชี่ยแล้วมันมีเวลาหมดด้วย อ้าวเรียบร้อยหินหายจบสิ้นกูจบสิ้น เฮ้ยนี่ไงเจอละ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  รูป W โอเค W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  อันนี้เป็นตัว Y ใช่ไหม อันนี้อ๋อนี่ไงสามเหลี่ยม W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  ห้องนี้ชัวร์ห้องนี้ชัวร์ผมเห็นว่าเหมือนมันจะมีแค่สามอันปะ นี่ไงเจอละ อ่ะมีสามอันจริงด้วยมีสามอันเมื่อกี้ใครบอกผมมีห้าอัน fake news นะแต่ไม่ใช่ปัญหาถึงแม้ว่าจะเป็นปัญหาแต่มันก็ทำให้ผมเติบโตจนจำใจร้าวเวอร์ชันเดิมไม่ได้ เจอละ เจอละเจอละ โอเคตัว Y อยู่ข้างบนตัว Y อยู่ข้างบนข้างบนเรื่องของฉากเนี่ยถือว่ายอมรับนะว่าทำดีแต่ว่ามีความแบบเป็น adventure อะไรเงี้ย โอเคสองอันละใครอันเดียว ใครอันเดียวโทษ อย่าวิ่งเร็วสิอย่าวิ่งเร็วอย่าวิ่งเร็วกูรู้สึกไปเองหรือเปล่าเพราะว่ามันวิ่งเร็วขึ้นนะ ผมรู้สึกไปเองหรือเปล่าครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมโดนล่ะ อย่าบอกนะจังหวะที่เรากำลังแอบใต้เตียงไอ้เชี่ย แต่ฉัน ยังมีเจ้าสิ่งนี้ อาคมย้อนกลับ He's back กูบอกแล้วกูนะโกโจ เจ้าพ่ออาคมย้อนกลับกูไม่วันตายกูกลับมาใหม่ทุกครั้งและทุกครั้งและทุกครั้งและทุกครั้งแบบนี้เป็นแบบที่ดีนะนี่ กลางอาณาเขตเงินตาไร้จุดจบ นี่ตรงนี้ไม่มีทางที่จะรู้แน่นอนทุกคนรอหน้าจุกแฝง กลางอาณาเขตเงินตาไร้จุดจบ
กลางอาณาเขต ดินแดนไร้มาตรา
ไอ้นี่โป โปแน่นอนไหนมันบอกว่ามันไม่ได้ยินแบบมันไม่มีตาไงแล้วมึงเห็นได้ไงว่ากูแอบหลังเสาเออ ซื้อได้แค่สองครั้งอาคมย้อนกลับผมหมดทุกคนอาคมย้อนกลับผมหมดไอ้เหี้ยกูตายจริง กูตายจริง ไอ้เหี้ยกูตายจริงโน เจ้าพ่ออาคมย้อนกลับกูไม่วันตายกูกลับมาใหม่ทุกครั้งและทุกครั้งและทุกครั้งและทุกครั้ง กูต้องกลัวหรือเปล่าคือกูไม่กลัวไงอ่ะแล้วมาเจอห้องบอสครับทุกคนมาเรามาแบบเร็วๆดีกว่า รีรันใหม่อีกหนึ่งครั้งกับการหาหินแล้วไปวางบนแท่น อ๋อนี่ไงโอ้โหแล้วไปตัวโอพอดีกูโชคดีจังวะ <laughs> ไม่มีหรอกคนเกลือที่นี่เนี่ยมีแต่คนดวงดี อ๋อนี่ไงไอ้ควาย แม่งอยู่ใต้ไฟ เฮ้ยมันเดินเร็วขึ้นจริงด้วยวะเห็นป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 ะ เห็นปะ โอ้มันเดินย่ำจริงจังเลยวะ เฮ้ยเฮ้ยมันรักคิวมาห้องนี้เฉยไอ้นี่โป โป อยู่ไหนอ่ะ มันอยู่ไหนอ่ะเจ้าหินอีกก้อนโผล่มานะ จะพาแกไปวาง เฮ้ยเจอละ หมายถึงผีได้เจอกูแล้ว ไหน อยู่ไหน มันอยู่ไหน หรือต้องมองใกล้ๆถึงเห็น ยังไง เฮ้ย โอ้แสดงว่าคือมันมีมันมีเหมือนเรดาร์ตรวจจับถ้าเราเดินไปใกล้ๆมันก็โดนเลยทำไมตอนเครียดชอบทำจมูกบานผมไม่รู้ ผมกลับขึ้นมาอีกครั้ง โยไอโม ฉันไม่ตาย ให้หาเจอนะให้พ่อมึงหาเจอนะกูคงจะหาเจอมึงนะมึงอยู่ซอกส้นตีนเนี่ยฮะโกรธว่ะโคตรโกรธอ่ะเออมันชอบวางใกล้ไฟอ่ะมันกวนตีนอ่ะ โอเคจบละ โอเคตอนนี้เหมือนว่าประตูจะเปิดต้อนรับให้แก หนีออกไปได้แล้วแต่มันวิ่งเร็วมากตอนนี้ ไม่รู้มันคือกะโหลกมันคือเดอะแฟต มึงมาเลยไอหัวกะโหลกหัวงอกโคกระดูกยักษ์อย่างนั้นเหรอแล้วอะไรต่อนี่ล่ะเกมนี้ดูเครียดเป็นพิเศษเครียดเพราะมันไม่บอกอะไรเลยนะครับไม่รู้อะไรเลยเงียบก็เงียบมืดก็มืดรู้อย่างเดียวตายปุ๊บเสียเงินไม่มีไฟเลยวะ อุ้ยอะไรอ่ะอุ้ยที่ที่เขาเรียกแฉลง ใช่ไหม เอาไปงัดอ๋อนี่ด่านสามสิบแล้ว มาดิกูซื้อมีดไปเพื่อการนี้แหละมึงโผล่มาดิกูแทงไส้ปริ้นนะ ว้า อะไรอ่ะโดนกับดักเหรอ กูถามจริง กูโดนกับดักแล้วผมไงผมลงไม่ได้แล้วทุกคนผมไม่มีมีดผมลงไม่ได้ ฮะโดนกูโดนกับดักจนตายสรุปคือมีดที่กูมีไม่ใช่เอาไว้ฆ่าผีแต่เอาไว้ฟันเชือกกับดัก
มันงงงไม่รู้จะเอายังไง มันงง ไม่รู้เขาคิดยังไง
เราโดน ช่วยด้วย อ้าวตายแล้วเหรอ สภาพมาเราชุบได้อีกรอบนึงโอ้โหแม่งคือเพื่อนมึงไม่ช่วยอะไรเลยอ่ะคือมึงมึงก็เกินไปอ่ะโอเคกูกลับมาใหม่ละไอ้ ขอให้มึงหนีรอดไม่ได้นะขอให้กูรอดคนเดียวแล้วมึงก็ตายอยู่นี่ซะเสียเวลาเสียความรู้สึกที่สุด อุ้ยอะไรอะ เพิ่มเลือด แล้วไงอ๋อ โอเคโอเคโอเคเฮ้ยเมื่อกี้ผมก็สามารถเพิ่มเลือดตอนที่ผมกำลังโดนแบบโดนโดนโดนโซ่ดึงได้ใช่ไหมแต่ก็กลายเป็นว่ามันก็จะไม่ได้อะไรขึ้นมาอยู่ดีเพราะสุดท้ายกูก็ตายอยู่ดี อุ้ยสมบัติ หวานเจี๊ยบเฮ้ยผมมีนะผมมีผมมีผมมีจำได้เออเออ หวานเจี๊ยบเพิ่มเลือดครับไม่ฉันต้องการมีดไม่ได้แทงปีศาจแต่มาทำกับดักโง่ๆ โอเคนี่หากุญแจนะครับหากุญแจนะครับ อันไหนคือกับดักอ๋อนี่ไงอ๋อกับดักมันตั้งแบบโต้งๆนี้เลยเหรอนี่กูเดินไปเหยียบได้ไงวะเนี่ย ไปละจ้า ครับชอปเปอร์ครับป๊าป๊าสู้กับผีอยู่ชอปเปอร์ชอปเปอร์ต้องรอป๊าป๊าก่อนนะไม่งั้นชอปเปอร์จะโดนแบบว่าห้อยกับเชือกก็เริ่มเหมือนตัวตายเหมือนป๊าป๊านะไม่มีใครช่วยด้วยนะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยดูดิกูตีปะไม่กูตีจริง คือกูโดนออกไปกูก็โดนเลยอะเมื่อกี้ โอ้โหมึงเอาตั้งแต่หน้าปากซอยเลยเหรอ โอเคแฉลงเอาสมบัติ โอเค โอเคตรงไฟตรงไฟนี่ห้ามประมาทนะทุกคนห้ามประมาทนะตรงไหนไม่มีไฟห้ามประมาทนะครับไม่งั้นเราจะกลายเป็นเหยื่อของ monster เชือกนะครับเชือกมันก็เยอะดีเนาะ ขยันจังหรือว่าจริงๆเกมนี้ไม่ใช่เกมดอแต่มันคือเกมเข้าค่ายลูกเสือใช่ไหม ใช่แน่ๆหากสยามยังอยู่ ยังยืนยง เราก็เหมือนอยู่คง ว้า อะไรกูยังไม่เห็นอะไรเลยกูยังไม่เห็นการเตือนไม่เห็นบอกเลยอยู่ดีมันก็โผล่ไฟกระพริบแล้วจริงป่ะจริงเหรอกระพริบหรอแต่มันคือเกมเข้าค่ายลูกเสือใช่ไหม เพิ่งถึงด่านสามสิบกว่าเองเล่นแล้วปวดหัวทุกคนเล่นแล้วปวดหัวคือจะพูดไงดีอ่ะมันแบบมันเล่นแล้วมันเหงาเกินอ่ะผมเล่นแล้วผมแบบ เหมือนแบบเดินอยู่ในห้องมืดที่ไม่มีใครเล่นด้วยอ่ะอ๋อพี่เข้ามามันกระพริบเลยอ๋อสงสัยเป็นจังหวะที่เหมือนแบบควันควันแบบควันฝุ่นมันพุ่งแล้วก็เลยมองไม่รู้เรื่องอย่างเงี้ยไว้เล่นใหม่เดี๋ยวไว้เพิ่มไปเล่นด้วยเล่นคนเดียวเล่นคนเดียวเหงาเกินว่ะผมแบบเล่นแล้วเล่นแล้วเหงาอ่ะ
สตรีมที่ช่องใจร้าวทุกวันนะครับผม